สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ น่าสนใจมากๆมาคุยกันครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่เชียงใหม่นะครับ พอน้ำลดลงไปเยอะมากๆ ก็มีบางอย่างโผล่ขึ้นมาให้เห็น สิ่งที่จมอยู่ใต้น้ำมานานเป็น10 ปีเลยครับ เรื่องนี้เราหยิบมาจากคลิปข่าวนะครับ ที่เขาไปถ่ายภาพไปทำเรื่องราวของวัดเก่าๆวัดหนึ่ง วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นอีกหน่อย เรื่องวัดเกียงคาครับ วัดเก่าที่จมน้ำไปนาน น่าจะเกิน 21 ปีแล้วมั้งครับทำไมอยู่ๆถึงโผล่ขึ้นมาอีก แล้วมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง คือภาพที่เราเห็นจากในคลิปข่าวเนี่ยเป็นฐานของโบสถ์เลยนะครับ วัดเกียงคา ซึ่งเขาว่าว่าเป็นวัดเก่าแก่ของคนแถวดอยสะเก็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันโผล่ขึ้นมาจริง ๆ แบบดูเหมือนเกาะเล็ก ๆ กลางอ่างเก็บน้ำเลยนะ
ห่างจากสันเขื่อนไปพอสมควรเลยนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรได้
ครับ จมอยู่ใต้น้ำมานานกว่า 20 ปีเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วภาพที่เห็นนี้จริง ๆ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือมันเหมือนกับเป็นการเปิดหน้าต่างไปดูอดีตเลยนะ อดีตของชุมชนที่เคยมีชีวิตชีวาอยู่ตรงนั้น ก่อนที่จะมีเขื่อนแม่กวงด้วยซ้ำไปค่ะ
โอ้เหรอครับ
ใช่ค่ะ คือภาวะภัยแล้งที่ค่อนข้างจะ รุนแรงในปีนี้นะคะ มันทำให้น้ำลดลงไปเยอะมากจริง ๆ ต่ำสุดในรอบหลายปีเลย มันก็เลยเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้ประวัติศาสตร์ที่อาจจะถูกลืมๆไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยกลับมาให้เราเห็นอีกครั้งนะคะ
โอ้น่าสนใจมากครับ มองในมุมนั้น อดีตที่ว่านี่ก่อนจะมีเขื่อนพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงล่ะครับ มีอะไรอยู่ใต้น้ำบ้าง
ก่อนหน้าที่จะสร้างเขื่อนบริเวณนั้นก็เป็นที่ตั้งของชุมชนนี่แหละค่ะ มีบ้านคนมีคนอยู่ทำมาหากินกันตามวิถีชีวิตปกติ แต่แล้วก็มีการตัดสินใจสร้างเขื่อนแม่กวงอุดมธาราขึ้นมา ซึ่งก็เป็นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ในยุคนั้นเลยนะคะ
ครับ เพื่อการชลประทานอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆก็เพื่อชลประทานแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมด้วย ทีนี้พอจะสร้างเขื่อนมันก็ต้องมีการเวนคืนที่ดินในบริเวณที่จะกลายเป็นอ่างเก็บน้ำ
อืม เข้าใจแล้วครับ
ผลที่ตามมาก็คือชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นมาแต่เดิมก็ต้องอพยพย้ายออกไปนะคะ ทิ้งที่อยู่ที่บรรพบุรุษเคยอยู่ไปหาที่อยู่ใหม่ พอบ้านเรือน ชุมชน รวมถึงวัดว่าอาราม อย่างวัดเกียงคาเนี่ยถูกทิ้งร้าง พอเขื่อนสร้างเสร็จ เริ่มกักเก็บน้ำทุกอย่างมันก็ค่อยๆจมหายไป
จมไปเลย
ค่ะ จมไปใต้น้ำจนกระทั่งเนี่ยค่ะ ภัยแล้งครั้งนี้ พัดพาน้ำลดลงไปเยอะมาก ก็เลยเผยให้เห็นร่องรอยขึ้นมาอีก
โอ้โห พอคิดตามแล้วมัน การที่วัดกลับมาโผล่ให้เห็นอีกครั้งหลังจากจมไปนานขนาดนั้น มันเหมือนปลุกความทรงจำเก่าๆของชุมชนที่ต้องย้ายด้วยเลยนะครับ แล้วก็เห็นว่าพอมีคนเห็นข่าว ทั้งชาวประมงแถวนั้นหรือนักท่องเที่ยวเองก็สนใจนะ
ใช่ค่ะ มีคนสนใจเยอะเลย
พากันนั่งเรือเข้าไปดูใกล้ๆ ไปถ่ายรูปกัน ผมว่ามันคง ให้ความรู้สึกที่ แบบว่า หลากหลายมากๆเลยนะ ทั้งตื่นเต้น ทั้งอาจจะเศร้าๆด้วยมั้งครับ
แน่นอนค่ะ มันเป็นการเชื่อมโยงที่แบบเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ ระหว่างเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ กับเรื่องของประวัติศาสตร์ มรดกของชุมชน ที่อาจจะถูกมองข้ามไปหรือว่าหลงลืมไปตามเวลา วัดที่จมน้ำนี่เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอดีตที่มันถูกกดทับเอาไว้ แล้วภัยแล้งซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ก็ดันมาเป็นตัวเปิดเผยเรื่องราวพวกนั้นออกมา
แสดงว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายแค่เรื่องระดับน้ำลดลงหรือเรื่องขาดแคลนน้ำอย่างเดียว แต่มันยังเป็นการเปิดชั้นของประวัติศาสตร์ที่มันซ้อนๆกันอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ มันสะท้อนให้เราเห็นว่าภายใต้สิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหรือแม้แต่พื้นน้ำที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องราว มีความทรงจำ มีมรดกทางวัฒนธรรมซ่อนอยู่เยอะแยะเลย แล้วพอมีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่มันค่อนข้างรุนแรง อย่างภัยแล้งครั้งเนี้ย มันก็สามารถนำพาสิ่งเหล่านั้นกลับมาสู่การรับรู้ของเราได้เหมือนกันค่ะ
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามไปได้ไกลจริง ๆ ครับ จากแค่ภาพวัดโผล่พ้นน้ำที่เราเห็นตอนแรก มันกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะ ทั้งเรื่องการพัฒนา เรื่องประวัติศาสตร์ชุมชน เรื่องผลกระทบจากธรรมชาติ มันโยงกันหมดเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดไว้ให้เราคิดกันต่อด้วยนะว่า การปรากฏตัวของวัดใต้น้ำครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแค่ภาพสะท้อนอดีตอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตด้วยก็ได้
อืม หมายถึงยังไงครับ สัญญาณเตือน
ก็อาจจะบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มัน รุนแรงมากขึ้น แปรปรวนมากขึ้น หรือมันอาจจะกำลังกระซิบบอกเราเบาๆว่า จริง ๆ แล้วยังมีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวอีกมากมายแค่ไหน ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ตามที่ต่างๆ อาจจะอยู่ใต้น้ำใต้ดิน หรือแม้แต่ในความทรงจำของผู้คน รอวันที่จะถูกเปิดเผยออกมาอีกครั้ง จากการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ หรือว่าโดยมนุษย์เราเองก็ตามนะคะ